สถาบันกันตนา และ Kantana เทรนนิ่งเซ็นเตอร์เสนอ ห้องเรียนการแสดง at Home ขอเชิญพบกับครูน้องอดีตนางเอกเจ้าบทบาทที่ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละคร และครูใหญ่ของกันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์
สำหรับครั้งนี้เนี่ยนะคะแหมอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาที่เราเรียนกันมานั้นเนี่ยนะคะเป็นแบบทีละอย่างสองอย่างอย่างเช่นการจำบทการตีความการหา character การแสดงออกภายนอกการแสดงออกภายในการแสดงออกทางสีหน้าทีละอย่างแต่คราวนี้เราจะเริ่มที่จะรวบมาแล้วนะคะการรวบมาในที่นี้ก็คือพวกเราทุกคนกำลังจะเริ่มเข้าสู่การเป็นนักแสดงอาชีพแล้วละค่ะเพราะฉะนั้นครั้งนี้นั้นเนี่ยนะคะการเรียนการสอนของเราก็คือการพูดบทหรือการพูด dialogue กับ character ที่เราได้รับละครโทรทัศน์นั้นนี่นะคะคนเขียนบทผู้ประพันธ์เขาจะกำหนดตัวละครมาให้ค่ะว่าคุณเป็นใครชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มีนิสัยเป็นอย่างไรมีพื้นฐานที่บ้านเป็นยังไงรายละเอียดนั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่นักแสดงล่ะค่ะว่าจะต้องทำการศึกษาตัวละครอย่างไรแล้วที่สำคัญนะคะเรื่องราวต่างๆคือที่มาที่ไปชีวิตครอบครัวอะไรเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเราจะสามารถหาได้ในเรื่องย่อค่ะซึ่งละครโทรทัศน์นั้นจะมีทั้งเรื่องย่อมีทั้ง character ให้เราดังนั้นนักแสดงที่ดีไม่ควรจะเอาตัวเราเองเล่นนะคะเราควรจะเข้าสู่ character ตัวละครตัวนั้นแล้วเป็นตัวละครตัวนั้นให้ได้อย่างแนบเนียนเรียกว่าเป็นเขาเลยทีเดียวเพื่อให้คนดูหรือผู้ชมนั้นรู้สึกแล้วก็อินไปกับ character นั้น
อย่างที่รู้กัน การแต่งหน้าผีไม่เหมือนการแต่งหน้าทั่วไป ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหลายอย่าง ทั้งซิลิโคนหน้ากากยาง เนื้อเทียมเลือดปลอม คอนแทคเลนส์ และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับความสยดสยองของผีตนนั้น ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาก็กำลัง make up สาวสวยเซ็กซี่ ให้เป็นปีศาจสุดหลอน ซึ่งกว่าจะเปลี่ยนจากสวยเป็นสยดสยองได้ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียวละค่ะ ว่ากันว่าเป็นนักแสดงต้องอดทน ยิ่งต้องมาเล่นบทที่สุดแสนจะน่าเกลียดน่ากลัวแบบเนี้ย สวยแค่ไหนก็ต้องรับความท้าทายให้ได้ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพ เห็นและสยองได้ใจไหมล่ะคะ
อ้าวคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการพูดบทบ้างนะคะถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วว่าเราจะเป็นตัวละครตัวนี้เป็น character ตัวนี้แล้วมีบทพูดดังนั้นลักษณะของการแสดงออกก็ขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของตัวละครตัวนี้แหละค่ะว่าเขาเมื่อเจอสถานการณ์แบบนั้นแล้วเขาจะแสดงออกมาด้วยลักษณะหรือวิธีการแบบไหนยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่ามี คำพูดหรือสถานการณ์เรื่องของความเศร้าหมอง หรือเรื่องของการน้อยใจเกิดขึ้นนั้นเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครตัวนี้เป็นคนดีสมมุตินะคะลักษณะของการถ่ายทอดบทของการน้อยใจอาจจะลักษณะแบบเนิบเนิบนิดนึงทิ้งเวลาหน่อยนึงนะคะมีสายตาที่เศร้าหมองนิดๆอะไรอย่างนั้นเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าตัวละครตัวนี้เป็นลักษณะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าอาจจะใจร้อนหน่อยๆนะคะลักษณะของการพูดบทของลักษณะถ่ายทอดความรู้สึกน้อยใจออกมาอาจจะค่อนข้างที่จะก้าวร้าวขึ้นมาหน่อยนึง คำพูดอาจจะกระชับนิดนึงนะคะมีอารมณ์ของการโกรธงอนแทรกเข้ามาหน่อยนึง นี่แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญของ character นะคะดังนั้นถ้าหากว่าเรามีบทพูดปั๊บเราต้องมาตีความบทพูดว่าบทพูดนั้นเนี่ยเราเรารู้สึกอย่างไรนะคะเราจะถ่ายทอดอะไรออกไปแต่ต้องอยู่ภายใต้ความรู้สึกหรือวุฒิภาวะของตัวละครนั้นๆด้วยโอ้โหดูแล้วค่อนข้างที่รายละเอียดเยอะใช่ไหมคะแต่ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปเราจะยังเรียนกันเรื่องการพูดบทภายใต้บุคลิกภาพต่างๆ และถ้าอยากพัฒนาความสามารถด้านการแสดงขึ้นไปอีก กันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ก็มีหลักสูตรการแสดงมากมายให้เลือกเรียนกับครูน้องและครูมากประสบการณ์ท่านอื่นๆ หรือถ้าอยากเป็นผู้กำกับการแสดง สถาบันกันตนาก็เปิดสอนในระดับปริญญาตรี เพื่อให้คุณจบออกไปเป็นผู้กำกับการแสดงทั้งภาพยนตร์และโทรทัศน์ได้ในเวลา สี่ ปีเท่านั้นนะคะ ตามไปเรียนกันต่อนะคะ